สวัสดีครับพี่น้องทุกคนครับ สรุปหลักคำสอนบทเรียนของหนังสือโยนาห์ก็คือ พูดสั้นๆง่ายๆก็คืออย่าเป็นเหมือนโยนาห์ครับ ถึงแม้ว่าโยนาห์จะได้รับประสบการณ์ การช่วยกู้จากพระเจ้าเมื่อท่านอยู่ในท้องปลาสามวันสามคืน แต่โยนาห์ก็ยังคง ชิงชังต่อชาวนีนาเว ซึ่งเป็นเมืองหลวงของศัตรูเก่าคือชนชาติอัสซีเรียครับ โยนาห์ไม่ต้องการให้พระเจ้าดีต่อศัตรูของท่าน เรื่องราวในหนังสือโยนาห์ กล่าวถึงฤทธานุภาพของพระยาเวห์ ที่ควบคุม ทุกอย่างตามน้ำพระทัยของพระองค์ครับ พระเจ้าทรงกำหนดปลามหึมาให้กลืนโยนาห์เพื่อโยนาห์จะได้ไม่จมน้ำ พระยาเวห์ทรงตรัสสั่งปลาและมันก็สำรอกโยนาห์ออกไว้บนแผ่นดินแห้ง พระยาเวห์พระเจ้าทรงกำหนดให้ต้นละหุ่งต้นหนึ่งงอกขึ้นมาเหนือศีรษะโยนาห์ ให้เป็นที่กำบังศีรษะของท่าน เพื่อบรรเทาความร้อนรุ่ม พระเจ้าทรงกำหนดให้หนอนตัวหนึ่งมากัดกินต้นละหุ่ง พระเจ้าทรงกำหนดให้ลมตะวันออกที่ร้อนผากพัดมา หนังสือโยนาห์ได้บรรยายถึงพระลักษณะแห่งความอดทนอดกลั้นของพระเจ้าที่มีต่อโยนาห์ พระองค์ทรงอดทนอดกลั้นเมตตาโยนาห์อย่างไร พระองค์ก็อดทนอดกลั้นเมตตาต่อชาวนีนาเวด้วยกันฉะนั้นครับ ถึงแม้ว่าผู้รับใช้ของพระองค์ จะต่อต้านและคาดหวังให้พระองค์เลือกปฏิบัติ และก็มีสองมาตรฐานคือ ปฏิบัติกับคนอิสราเอลอย่างหนึ่ง และปฏิบัติอีกแบบหนึ่งกับศัตรูของอิสราเอล แต่ว่าพระองค์ทรงเป็นอย่างอื่นไม่ได้ครับ เพราะนั่นเป็นธรรมชาติของพระยาเวห์ครับ หนังสือโยนาห์ต้องการให้ผู้อ่านทบทวนถึงพระลักษณะ อันแท้จริงของพระยาเวห์ หนังสือโยนาห์จะถูกอ่านในวันลบบาปของชาวยิว เพื่อระลึกถึงพระยาเวห์ว่าพระองค์เป็นพระเจ้าแห่งการยกโทษ หนังสือโยนาห์ถูกเขียนขึ้นมาเพื่อลบล้างความคิดชาตินิยม ที่ผิดๆของคนยิวที่คิดว่า พระพรของพระยาเวห์มีไว้สำหรับคนยิวเพียงเท่านั้น สำหรับคริสตชนในยุคปัจจุบัน หนังสือโยนาห์ก็ท้าทายคำสอนของพระเยซู เรื่องการรักศัตรูและการให้อภัยผู้กระทำความผิด พระเยซูสอนว่าไม่ใช่คนชอบธรรม แต่เป็นคนบาปที่ต้องการได้รับการให้อภัย ฉะนั้นไม่ควรมีมนุษย์คนใดที่ต่อต้านความเมตตาของพระเจ้า ที่พระองค์ทรงต้อนรับคนบาปที่กลับใจ ให้เข้าสู่อาณาจักรของพระองค์ครับ หนังสือโยนาห์ต่อต้านความคิดที่แคบ หรือศาสนศาสตร์ที่เข้าข้างตัวเอง พระยาเวห์ตรัสว่าการที่เจ้าโกรธ เช่นนี้ดีแล้วหรือ พระเจ้าตรัสกับโยนาห์ว่าที่เจ้าโกรธเพราะต้นละหุง นั้นดีแล้วหรือ ถ้าจะแปลตามตัวอักษรก็คือการที่เจ้าโกรธอย่างนั้น ถูกต้องแล้วหรือ จุดสุดยอดของเรื่องคือพระเจ้าท้าทายโยนาห์ ให้เห็นถึงความบกพร่องของแนวคิด โลกทัศน์ที่เต็มไปด้วยใจขมขื่นและก็ใจแคบ โยนาห์ต้องการมีพระพรของพระเจ้าไว้สำหรับ คนในครอบครัวตัวเอง ตระกูลตัวเอง ภาษาตัวเอง วัฒนธรรมของตนเอง ท้องถิ่นตัวเอง อำเภอตนเอง จังหวัดตนเอง หรือชนชาติและประเทศของตนเองเพียงอย่างเดียว โยนาห์กำลังบังคับให้พระเจ้าเป็นพระเจ้าประจำหมู่บ้านประจำเผ่า ประจำท้องถิ่นหรือเป็นเพียงพระเจ้า ของชาติเดียวเท่านั้นครับประโยคสุดท้ายที่พระยาเวห์ตรัส ไม่สมควรหรือที่เราจะห่วงใยนีนาเวนครใหญ่ ซึ่งมีพลเมืองมากกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น คน ผู้ไม่ทราบว่าข้างไหนมือซ้าย ข้างไหนมือขวา แล้วก็มีสัตว์เลี้ยงอีกจำนวนมากด้วย ธาตุแท้ของโยนาห์ก็ถูกเปิดเผยในบทที่สี่ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สองครับ เหตุผลหลักที่ โยนาห์หนีจากพระเจ้าตั้งแต่แรกก็คือ โยนาห์อธิษฐานต่อพระยาเวห์ว่าข้าแต่พระยาเวห์ เมื่อข้าพระองค์ยังอยู่ในประเทศของข้าพระองค์ ข้าพระองค์ทูลพูดแล้ว ว่าจะเป็นเช่นนี้ไม่ใช่หรือ และนี่เป็นเหตุให้ข้าพระองค์รีบหนีไปยังทราชิต เพราะข้าพระองค์ทราบว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงเปี่ยมไปด้วยพระคุณ และพระกรุณากริ้วช้า บริบูรณ์ด้วยความรักมั่นคงและเปลี่ยนพระทัยไม่ลงโทษโยนาห์รู้ถึงพระลักษณะแห่งการกริ้วช้าบริบูรณ์ไปด้วยความรัก และเปลี่ยนพระทัยไม่ลงโทษพระเจ้ามักที่จะยกโทษคนบาปที่กลับใจเสมอครับโยนาห์รู้เรื่องนี้ดีและโยนาห์รู้ว่าพระเจ้าจะยกโทษชาวนีนาเว และก็นี่คือเหตุผลที่โยนาห์หนีพระเจ้า หนีเพื่อจะไม่ต้องประกาศให้ชาวนีนาเวได้ยินพระคำพระเจ้า เพราะว่าเมื่อพวกเขาได้ยินแล้วพวกเขาอาจกลับใจ แล้วพระเจ้าก็จะไม่ลงโทษพวกเขา โยนาห์ไม่กลัวทะเลที่บ้าคลั่งขอให้ลูกเรือจับเขาโยนทะเล ดีกว่าที่จะไปประกาศให้ชาวนีนาเวได้ยิน และโยนาห์ก็ขอให้พระเจ้าเอาชีวิตเขาถึงสองครั้งในบทที่สี่ เอาชีวิตของเขาเสียดีกว่าได้เห็นชาวนีนาเว รับการถูกยกโทษขอพระองค์ทรงเอาชีวิตของข้าพระองค์ไปเสียเพราะข้าพระองค์ตายเสียดีกว่าอยู่ ให้ข้าพระองค์ตายเสียเถิด ข้าตายเสียก็ดีกว่าอยู่พระเจ้าตรัสกับโยนาห์ว่าพระองค์มีสิทธิ์ หรือทำถูกต้องแล้วที่พระองค์ทรงกริ้วช้า และก็แสดงความเมตตาและอภัยโทษแก่มนุษย์ทุกคนที่กลับใจ รวมทั้งโยนาห์เองด้วยพระเจ้าทรงควบคุมธรรมชาติทะเล ปลาลมตะวันออก หนอนและก็ต้นไม้ พระเจ้าทรงเปรียบเทียบคุณค่าของสิ่งต่างๆให้สูงขึ้นตามลำดับ เช่นต้นไม้ หนอน สัตว์เลี้ยง และมนุษย์ พระยาเวห์ตรัสว่าเจ้าหวงต้นไม้ซึ่งเจ้าไม่ได้ลงแรงปลูก และไม่ไม่ได้ทำให้มันเจริญมันงอกงามขึ้นในคืนเดียว แล้วมันก็ตายไป ไม่สมควรหรือที่เราจะห่วงใยนีนาเวนครใหญ่ ซึ่งมีพลเมืองมากกว่าหนึ่งแสนคน ผู้ไม่ทราบว่าข้างไหนมือซ้าย ข้างไหนมือขวา และก็มีสัตว์เลี้ยงอีกจำนวนมากด้วย ถ้าโยนารักต้นไม้ที่ตัวเองไม่ได้ปลูก และต้องการสงวนเอาไว้ โยนาก็ควรตระหนักว่าพระเจ้าทรงหวงแหนสัตว์ และมนุษย์คือชาวนีนาเวที่พระองค์ทรงสร้างขึ้นตามพระฉายาของพระองค์ หนังสือโยนาบรรยายลักษณะของสองบุคคลครับ คือหนึ่งโยนาเป็นอย่างไร และก็สองพระยาเวห์ทรงเป็นเช่นใด พระยาเวห์คือพระเจ้าแห่งพระคุณสำหรับผู้ที่กำลังหมดหวัง พระองค์ทรงเมตตาต่อมนุษย์ทุกคนไม่เลือกชั้น ไม่เหยียดผิวและก็ไม่ลำลำเอียงเข้าข้างชนชาติหนึ่งชนชาติใดครับ ขณะที่โยนาเต็มไปด้วยชาตินิยม แต่พระยาเวห์คือพระเจ้าแห่งสากลโลกครับ เราไม่ทราบว่าหลังจากนั้นโยนาจะคิดเห็นอย่างไรกับทัศนะของพระเจ้า โยนาจะกลับใจเปลี่ยนแนวคิดหรืออย่างไรไม่มีใครรู้ครับ แต่ถ้าใครมีแนวคิดแคบๆเหมือนโยนา คนนั้นก็เป็นลูกหลานโยนาที่ยังคงสืบทอดท่าทีใจแคบของโยนามาจนถึงทุกวันนี้ครับ หวังว่าท่านไม่ใช่เป็นลูกหลานของโยนานะครับ พบกันอีกในตอนต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ